อย่างวันนี้มีโยมมาว่าหลวงตานี่มีเมียไหมก่อนบวชมี จะบอกเขาบอกเห็นแก่ตัว หลวงตาเขาว่า ทิ้งเมียมาบวชเห็นแก่ตัว กูก็เลยบอกว่า มันไม่บวชมันก็ทิ้งกันอยู่ไม่เห็นแก่ตัวเลยพวกคนอ่ะ ฮะ เห็นแก่ตัวไหมล่ะเดี๋ยวนี้กูทำเพื่อคนเนี่ยเป็นห้าหกร้อยคนอ่ะ สันดานตัวเองกูว่าเงี้ยไม่รู้จัก ฮะ งั้นพระพุทธเจ้าก็เห็นแก่ตัวที่ทิ้งเมียมาบวชกันอ่ะ คนปัญญาอ่อนกูว่า
สวัสดีครับสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้นะครับเชิญทุกท่านรับฟัง พระธรรมเทศนาในรูปแบบของการสนทนาธรรม โดยหลวงตาสินทรัพย์จรณธโม วันนี้นะครับมาในหัวข้อเรื่อง เมื่อมีโยมคนหนึ่งนะครับทักท้วงหลวงตานะครับว่า ท่านเห็นแก่ตัวหรือไม่นะครับที่ มีลูกมีเมียแล้วออกมาบวชนะครับ จะเป็นการเห็นแก่ตัวหรือไม่เรียกว่าหนีออกมาบวชนะครับ หลวงตาสินทรัพย์ หรือพระสิ้นคิดนั้นท่านจะ พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับอยากให้ทุกคนไปรับฟัง กันเลยครับ
ไม่มีเลยนะสมัยสมัยก่อน นะ ไม่เหมือนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ ไปอยู่วัดไหนต้องช่วยตัวเอง กาแฟก็ไม่มีกินหรอกนะ คือต้องอาศัยว่าศรัทธาใจจริงๆอะนะ ยากจนมากนะพระกรรมฐานเนี่ย เงินเขาก็ไม่ให้จับครูบาก็ไม่ให้จับ ไม่ให้มีเพราะมันอันตรายไงไปอยู่ไงพกเงินพกทองไปกลัวโจรเขาปล้นเอาข้าวครูบาอาจารย์ก็เลยเอออย่าไปจับเงินอย่าไปแตะต้องเงินนะอย่างเงี้ย เงินทองเนี่ยมันไม่ได้บาปกรรมอะไรหรอกถ้าไปจับมันก็แต่ว่าถ้าไปจับมันอันตราย พระอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ย เพราะเงินใครก็อยากได้จริงไหมล่ะ มีร้อยสองร้อยสามสี่ร้อยมันยังฆ่าเอาเลยจริงไหมล่ะครูบาอาจารย์ก็เลยอย่าไปแตะมันนะ ก็เลยไม่มีพระกรรมฐานก็เลยไม่พกเงินพกทองมาจากนั้น มันก็เลยเคยเป็นนิสัย นะ ตอนออกปฏิบัติเนี่ยไม่มี นะ อย่าลืมนะหนาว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 เนี่ยไม่มีหรอกไอ้เสื้อเสื้อไหมพรมกันหนาวเนี่ย ไม่มี ไม่มีหรอกผ้าห่มนี่มันคือนั่นเลย ผ้าจีวรกับผ้าสังฆาติเนี่ยซ้อนกันห่ม ฮะ อย่าบอกให้เทียนยังหายากเลยล่ะ จะบอกให้ นี่คือคือความ มุมานะความตั้งอกตั้งใจ ฮะ นอนก็ตอนตามป่าตามเขาเอาผ้าอาบน้ำนี่แหละปูนอน นะ ไม่เหมือนผ้ากรรมฐานสมัยเนี้ย โอ้โห ขณะบริขารยังมีล้อใส่เลยลากไปยังกับไปสนามบินไม่รู้มันจะไปทำไมก็ไม่รู้ นะกระเป๋ายังกับฝรั่งจะมาช้อปปิ้งอะไรแบกเป้มาเลยอย่างเงี้ย สมัยก่อนเนี่ยโอ้ยมีแต่ถุงบาทกับบาทนี่แหละ ฮะ มันท่านมีศีลมีธรรมอ่ะนะ อย่างหลวงตาเนี่ยกล้าเลยนะกล้าพูดเลย บทใหม่ๆเนี่ยตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งอะ ฮะ ทำไมโน่นลงไปศาลาถูศาลาปูอาสนะ โอ้ยไม่มีใครตื่นทันหลวงตาหรอก ขัดศาลาเนี่ยทั้งเช้าทั้งเย็นนะ พระประธานเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยเอาผ้าไปเช็ดไปอะไรเงี้ย มันทำความดีมันมีกำลังใจไง เราไม่รู้หรอกว่าการทำความดีนี่แหละคือกำลังใจเราทำด้วยศรัทธาไม่ได้ทำด้วยอามิสสินจ้างอะไร เห็นไหมใจมันเลยมีกำลังไง เพราะศรัทธาเพราะอินทรีย์เรา ฮะ เราต่อสู้กับใจตัวเองนะ ไม่ขาดสายกลัวที่ไหนไปที่นั่น มีถ้ำหนึ่งที่หลวงตากลัวมากแม้แต่กลางวันก็ไม่กล้ากายไปใกล้ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ถ้ำนั้นเป็นถ้ำของหลวงปู่แพงหลวงปู่แพงเนี่ยเป็นเกจิดัง รุ่นร้อยกว่าปีก่อน เขาล่ำลือมากหลวงปู่แพงเนี่ย ท่านเขาไปอยู่ในป่าดงดิบในถ้ำนั้นเรียกว่าถ้ำภูมวย นะ เงื้อมผาที่ใหญ่ลึกเหมือนกัน คนไม่กล้าเข้าไปบาทท่านยังอยู่เลยนะ เขายังเก็บไว้อยู่บาทหลวงปู่แพง หลวงปู่แพงหลวงปู่ทองมาเนี่ยนะเป็นเกจิดัง นะ รุ่นรุ่นนะรุ่นหลวงปู่มั่นอ่ะ นะ ดีไม่ดีมารุ่นก่อนหลวงปู่มั่นเลยซ้ำไป นะ พอหลวงตาเป็นเด็กก็ได้ยินชื่อแล้ว ถ้ำนี้น่ากลัวมากหลวงตาเนี่ยเป็นคนกลัวมากถ้ำเนี้ย แค่ไม่รู้มันเป็นอะไรนะ กลางวันยังไม่กล้ากายเข้าไปใกล้เลยอ่ะ ฮะแต่วันหนึ่ง เราตัดสินใจ กูจะมัวกลัวอยู่เงี้ย กี่ภพกี่ชาติวะ ฮะ พอห้าโมงเย็นปุ๊บเนี่ยโพเพมืดเห็นไหม ไม่เอารองเท้าใส่ไปเลยไฟไม่เอา เดินผ่าป่าลงดิบเข้าไปเลย เอาเลยตายให้งูกัดงูรัดให้มีอะไรก็มันเอาไปเลย เดินเข้าไปเลย ไม่มีไฟไม่เอาไป ลุยเข้าไปยังอยู่ในถ้ำ ไปนั่งอยู่ในถ้ำยันแจ้ง นะนั่งท่านี้เลยยันแจ้งเลย โอ้โหนั่งนี่เย็นยังกับอยู่ในโค้ลงเหนือ ว้าว่าอยู่ทั้งคืนยันแจ้งอ่ะ ไม่ง่วงไม่นั่นเลย เกิดปีติปาโมทย์ โอ้โหซาซาอยู่ทั้งคืน เห็นไหม อ่า เนี่ยถ้ำนั้นก็เลย ไม่กลัวละเห็นไหม แล้วก็มีอีกที่หนึ่งเหมือนกันจะอยู่บนเขา ไม่รู้เป็นอะไร ไม่สักกลางวันก็ไปก็กลัวตรงนั้นอ่ะ อีกคืนหนึ่งมา ตัดสินใจ ทำเหมือนเดิมเลยแหละ เดินไปเลยบนเขาเนี่ยมันจะตกเหวตกหน้าผาตายให้มันตายไปเลยไม่ต้องเอาไฟไป งูจะกัดอะไรก็ตามเดินลุยเข้าไปเลย นะ โอ้โห ยังกับ นะนั่งยันแจ้งเหมือนกัน น้ำหูน้ำตานี่ไหล ยันแจ้งเลยจนจนแสงตะวันขึ้น เห็นไหม ไม่ใช่มาพูดเล่นๆนะ เอาชีวิตแรกเลยนะ จะบอกให้ ไม่มีข้อแม้เลยนะหลวงตาเนี่ยแลกกันเลย ไม่ดีมันตายไม่ตายให้มันดี
หลวงพ่อหลวงพ่อตอนหลวงพ่อเจอธุดงค์นี้ได้เจอหลวงปู่ที่โลกโลกอุดรไหมครับ
ไม่เจอ เพราะว่าแกคงไม่ชอบกูมั้ง กูก็ไม่ชอบแกด้วย <laughs> กูเจอแต่พระพงเทพนี่แหละ <laughs> คู่ปรับอีพิงนี่แหละ หลวงตาเนี่ย ไปอยู่ ไปอยู่เขาลูกหนึ่งอยู่ที่ โคราช ถ้ำนั้นเขาลือว่ามีงูงูจงอางตัวเท่าเสาไฟฟ้าเนี่ย ดำเมี่ยมเลย พระองค์ไหนไปก็อยู่ไม่ได้ เราไปเลย เขาไปอยู่ในถ้ำนั้นเลย เอาให้มันกินมันกัดมันตายไปอย่างนี้ ฮะ เนี่ยเพราะมันกลัวไง คนเรามันทุกข์เพราะอะไรล่ะ ฮะ รู้ไหมเหตุของทุกข์ เวทนาไงความกลัวไง กลัวอะไรล่ะตอนเนี้ย กลัวไม่มีจะกินกลัวอดกลัวอยากกลัวคนไม่รักกลัวโน่นกลัวนี่สารพัดกลัว ฮะ มันหวงเหลือเกินในชีวิตเนี่ย ฮะอย่าลืมกิเลสใหญ่ก็คือชีวิตใครยังกลัวตายยังเสียดายกิเลสนักปฏิบัตินะ ฮะ จำไว้ นะ แล้วจะต่อสู้มันได้เหรอ หลวงตาเนี่ยซัดเลยตายเลย อดข้าวเนี่ยจากแปดสิบเจ็ดกิโลเหลืออยู่สี่สิบกิโลเหลืออยู่ไม่เกินสี่สิบสามโล ภายในสี่ห้าเดือนเนี่ย จนเดินไม่ไหวจะต้องหามลงจากเขาอะ หลวงตาเนี่ย เอาเลยเอาธรรมะนี่แหละเป็นที่อยู่ตายไปกับธรรมะเนี่ย ฮะ โดยใช้อานาปานสติเนี่ยเป็นที่อยู่เป็นเครื่องอยู่ ฮะเอาเลยยอมเลยมีหนี้มีสินเนี่ยมีเวรมีกรรมอะไรมาเอาเลยกัดคอไปเลย ฮะมีอะไรก็เอาไปใช้หนี้ให้หมดอย่างเงี้ยใช้หนี้กรรมเนี่ย ยอมรับมันเลย เนี่ย จนสิ้นแห่งความกลัว สังลองสังเกตหลวงตาไหมหลวงตาพูดไม่ได้สงสัยเลย ตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่ได้สงสัยตัวเองเลย ทำไมพูดอย่างกล้าพูดอย่างเงี้ยก็เพราะตัวเองกล้าไง กล้าทำด้วย คำไหนคำนั้นอ่ะ ไม่อายใครในจักรวาลเนี่ย ฮะ คนไหนว่ามีฤทธิ์มีเดชนี่มันเหาะมาเจอกูแล้วเดินกลับอ่ะ กูกลัวจะฤทธิ์สีดวงอ่ะ เพราะมันสิ้นแห่งความกลัวไง ฮะ มันอาจหาญมากนะ เอาศีลนี่แหละตายเพราะศีลเนี่ย เขาด่าเราก็ไม่เจ็บเพราะเขาไม่ได้ตีเพราะเรามีศีล เขาตีเราก็ไม่ตายเพราะเขาไม่ได้ฆ่าเพราะเรามีศีล เห็นไหม เขาฆ่าเราก็ยอมตายเพราะเรามีศีลเอาสิถือว่าเป็นกรรม ถ้ามีกรรมต่อกันเอาเลยมายิงเอาเลยฆ่าเอาเลยกัดเอาเลยผีก็อะไรอะไรก็ตาม นี่ยอมรับมันใช้นี่หมด สิ้นนี่กรรมเนี่ย นี่เผชิญมันเลย นะ อย่างวันนี้มีโยมมาว่าหลวงตานี่มีเมียไหมก่อนบวชมี จะบอกเขาบอกเห็นแก่ตัว หลวงตาเขาว่า ทิ้งเมียมาบวชเห็นแก่ตัว กูก็เลยบอกว่า มันไม่บวชมันก็ทิ้งกันอยู่ไม่เห็นแก่ตัวเลยพวกคนอ่ะ ฮะ เห็นแก่ตัวไหมล่ะเดี๋ยวนี้กูทำเพื่อคนนี่เป็นห้าหกร้อยคนอ่ะ สันดานตัวเองกูว่าเงี้ยไม่รู้จัก ฮะ งั้นพระพุทธเจ้าก็เห็นแก่ตัวที่ทิ้งเมียมาบวชกันอ่ะ คนปัญญาอ่อนกูว่า ถ้ากูอยู่กับลูกกับเมียกูนี่กูก็จะทำประโยชน์จากกับลูกกับเมียกูกูมาบวชเนี่ยมึงเห็นไหมกูทำประโยชน์ได้เยอะไหม ใครเลยเห็นแก่ตัวเอา ทุกข์จะตายยังไม่รู้จักทุกข์อีกคนทั้งโลกเนี่ย มึงคิดว่ามึงจะอยู่กันจนวันตายเหรอ มึงจะตายพร้อมกันเลยเหรอ ฮะมันก็คงไม่มีไม้หรอก ไงมันก็ต้องพัดพรากจากกันอยู่ดี จากก่อนจากไม่ดีกว่าเหรอตายก่อนตายเนี่ย แต่ว่า พูดแล้วก็ขึ้นเลยนะ ฮะจริงแค่แหละ ฮะ ทุกวันนี้มันเห็นแก่ตัวแล้วมันมีตัวก็เห็นแก่ตัวไง พระอริยเจ้าถ้าไม่มีตัวท่านจะเห็นแก่ตัวได้ยังไง มีแต่คนโง่หรอมันว่ามันไม่เห็นแก่ตัวมันรักคนอื่นไม่มีทางเราเงี้ยมาพูด ความรักของมนุษย์ประกอบด้วยตัณหาประกอบด้วยประโยชน์ เพื่อสนองตัณหาตัวเอง ไม่มีหรอกรักจริงนะ มันเป็นแต่ความพูดรักจริงบางแต่งๆมันก็เลิกกันมึงเชื่อดิ ฮะ มันก็รักตัวเองมันเห็นแก่ตัวหมดแหละ ลองไม่มีประโยชน์ให้มันดูสิ ฮะ เราไปตัดหำทิ้งหน้าผัวมึงอะ ฮะแล้วให้มึงทำงานดีๆมันจะอยู่กับมึงแม่ เพราะกามตัวนี้เราเป็นตัวเชื่อม กามราคะเนี่ย เพราะมันหลงอยู่ในกามราคะนี่แหละ ฮะ จริงไหมล่ะ อยู่ดีๆก็มาหลอกกันไปฆ่าเห็นไหม อยู่ดีๆก็วิ่งไปเขายิงตายก็มีอยู่ดีๆขับรถชนกันตายก็มีเห็นไหม มันเป็นยังไงล่ะทุกวันนี้ เพราะความเห็นแก่ตัวไง อะไรจะไปเลวร้ายเท่าความเห็นแก่ตัวกูจะบอกให้ ฮะ อะไรจะเป็นน่าเกลียดน่ากลัวเท่าความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ จำไว้ พระมาบวชก็เถอะ ฮะ มานี่เพื่อจะเจอทุกข์ไม่ใช่เหรอ ฮะอยากสบายใช่ไหม ให้มันทุกข์สิ การขัดใจเนี่ยเป็นทุกข์ที่ทนได้ยาก นะ ขัดใจฝืนใจลำบากเอาสิ ตอนหลวงตาปฏิบัติเนี่ยมันไม่เห็นเฉยๆหรอกคนเราอ่ะมันไม่เห็นตอนนี้ไง ฮะ กูเนี่ยนะ จนได้หามส่งโรงพยาบาลนะนะ วันละหลายรอบก็มี ฮะ บอกให้เอาเลย ฮะ จำไว้ธรรมะพระพุทธเจ้าย่อมเหนือกว่าสิ่งใด ฮะ ถ้ากูเห็นแก่ตัวมึงคิดดูดิ ฮะเลี้ยงคนห้าหกร้อยคนเอาสิ กูจะไปทำเพื่ออะไรอ่ะ ฮะ มีเงินกูหอบไปอยู่กับลูกกับเมียกูไม่ดีกว่าเหรอ ฮะถ้ากูมีเห็นแก่ตัว กูเนี่ยไม่มีทางไม่อื่นหรอก ที่บอกให้ ยังไงกูก็ต้องเผาคากันเนี่ยแบบนี้เลยตายแบบนี้เลยตายแบบชายชาติพระเนี่ย ฮะ กูอะมีทางหรอกไม่มีหวั่นไหวหรอก เสียใจด้วยนะหนูหนู ฮะ ฮะ มึงจะงามเจ็ดจักรวาลก็เชิญเถอะ ไปไปหลอกล่อกันที่อื่นกูว่า จริง หาเลยกูอะ เว้ยเว้ยเลยแหละ เย้ยโลกเย้ยสงสารเลยแหละ เอามาแล้วแหละกูอะ ฮะ เนี่ยมันค่อยมีศีลมีธรรม ฮะ ซัดมันให้เต็มที่เลยนะ โอ้ยมองไปสิข้างโลกนี่มึงออกนอกวัดไปสิ น่ากลัวไหมล่ะ กูนึกว่าอยู่คนละโลกเลยแหละนะ ฮะ วิ่งหาแต่เงินแต่ทองมีแต่รัก อะไรรักปล้นชิงกันอะ ฮะโกงกันรอหกกันหลอกลวงกัน ฮะ ต้มตุ๋นกันอยู่นะ ฮะ เห็นแล้วก็โอ้ยเนาะ เนี่ยเขาบอกเพราะความไม่รู้ทุกข์ นอนกอดทุกข์ไม่รู้จักทุกข์ไง อย่าเห็นว่าศาสนาพุทธนี่เป็นแค่ประเพณีเป็นแค่วัฒนธรรมอย่าเห็นศาสนาพุทธนะเป็นแค่จิตวิทยาปรัชญานะ อย่าลืมนะพุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพุทธะ ผู้ตื่นรู้ เดี๋ยวนี้ไสยศาสตร์มันมีกำลังมากไง เพราะมาบวชแท้ๆก็เป็นพราหมณ์ไปแล้วเนี่ย ทำพิธีกรรมไสยศาสตร์ มันคนละตรงข้ามกับพุทธศาสตร์นะ ไสยศาสตร์เนี่ยไสยะแปลว่าไสยาแปลว่านอนนอนหลับ พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้ตื่นมันตรงกันข้ามเลยนะศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาแห่งอเทวนิยมนะไม่ใช่เทวนิยม นอกนั้นเป็นเทวนิยมหมดนะมีพุทธนี่แหละเป็นอเทวนิยม คือสอนกันเรื่องกรรม ทำดีๆทำชั่วๆส่วนเทวนิยมนี่ต้องไปเกวียงวอนร้องขอคนนั้นโดนบันดาลคนนี้โดนบันดาลไปอธิษฐานขอเอา นั่นนะเขาเรียกว่าเทวนิยม เทวดาไงเทวะ ขอเทวดาฟ้าดินขอโน่นขอนี่ ฮะ ถ้ามันขอได้มันคงไม่ต้องทำหาอะไรหรอก ฮะกรรมดีกรรมชั่วมึงต้องทำเอาเอง ไม่มีใครมาดลบันดาลถ้าขอได้พระพุทธเจ้า เอาให้หมดแล้วไม่ต้องมาถึงเราหรอก นะ ถ้าไปช่วยคนขึ้นจากนรกได้พระพุทธเจ้าปิดนรกแล้วป่านนี้ทำลายทิ้งแล้ว ท่านยังมีฤทธิ์มีเดช มันต้องสร้างเองอ่ะเราอ่ะ ฮะ จำไว้ ใครกินใครอิ่มอ่ะ ถ้าภาษาอีสานบอกว่า คำว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกกันได้แล้ว บ่หอนแหกเครื่องใดคือยังไม่ผ้ากลางเพิ่นว่า คือยังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินเพิ่นว่าเห็นไหม คำว่าบุญเนี่ยนะ ไม่มีใครแบ่งให้กันได้ ฮะ เหมือนอย่างเรากินข้าวเนี่ยเรากินเราอิ่ม ใครกินคนนั้นอิ่ม ฮะกินแทนกันไม่ได้ กรรมก็เหมือนกันนี่แหละ ฮะ สร้างเองอะนะ สี่อย่างที่พระพุทธเจ้าทำไม่ได้เห็นไหม หนึ่ง แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทำได้หนึ่งเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์ไม่ได้ คนไหนทำอะไรคนนั้นต้องรับเองสอง ความศิวิไลของธรรมะ สื่อสารกันแบบด้านภาษาไม่ได้ ต้องปฏิบัติเอาเองเท่านั้น สามปัญญาให้กันไม่ได้ต้องฝึกฝนเอาเอง สี่อะไรวะ จำไม่ได้
วาสนา
อ่าอ่าคนไม่มีเหตุมีวาสนาต่อกันเนี่ยไม่มีทาง นะ รวมความแล้วไม่มีอะไรบังเอิญ นะ โยมเขายังรู้จักทานนะเขายังมีโอกาสได้ทานนะ พระเราเนี่ยไปกินของทานเขานะ อย่ามัวอย่าอย่ามัวนอนหลับทับศีลนะ ฮะ จำไว้ อย่าไปประมาทนะ จำไว้ ลูกหลานเอ้ยนะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับธรรมะฟังง่ายๆได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ โดยหลวงตาสิทธิ์ทรัพย์ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับโปรดแสดงความคิดเห็นกันมาอย่างสุภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ